ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับ เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้า สองแสน กับอีก หกพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้า สองแสนหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้า เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองครับจากป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านสี่กว่าๆเลยนะสวัสดีครับลูกค้ากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงรถที่น่าสนใจประจำสัปดาห์ครับวันนี้มาอยู่กับบรรยากาศสบายๆนะในช่วงยามเย็นที่สยามอินเตอร์การประมูลวันนี้เนี่ยพิเศษอย่างมากผมจะพาลูกค้าไปดูในส่วนของรถที่ลูกค้าถามหาบ่อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคลิปวิดีโอหรือเป็นไลฟ์สดต่างๆของสยามอินเตอร์การประมูลก็จะมีลูกค้าเนี่ยสอบถามในส่วนของรถหลายๆรุ่นเข้ามาอยากจะบอกว่ารถที่ลูกค้าถามหามันมีทุกรุ่นครับลูกค้าแต่ผมเนี่ยจะขอคัดมาเพื่อเป็นตัวยืนยันว่ารถที่ลูกค้าถามหารถที่ลูกค้าต้องการสยามอินเตอร์การประมูลมีให้ลูกค้าทุกรุ่นทุกปีทุกแบรนด์แน่นอนครับรถที่ผมหามาวันนี้คัดเน้นๆมาทั้งหมดห้าคันนะครับจะมีรถรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันไม่เสียเวลานะจ๊ะไป ลูกค้าครับสำหรับรถที่ลูกค้าถามหาบอกได้เลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในรถรุ่นต้นๆที่มีลูกค้าถามหาก็คือ Toyota Vios นะฮะตัว หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้นะครับเปิดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองครับรถหลักหมื่นรถที่ลูกค้าต้องการมีแล้วนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูรุ่นอื่นที่ลูกค้าตามหาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เมื่อกี้เรามาอยู่ในเก๋งตัวเล็กของ Toyota จะบอกว่า Honda เราก็มีเหมือนกัน จริงๆเนี่ย Honda เนี่ยมีการถามมาทุกรุ่นอยู่แล้วตอนนี้สำหรับรุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างมีคนถามมาเยอะเป็นพิเศษในส่วนของ City ที่ราคาไม่แรงกับคันนี้ครับ Honda City หนึ่งจุดห้า S i-VTEC ปี สิบสอง ครับลูกค้า เจ็ดหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้า เจ็ดหมื่นหกพัน บาท รถแบบนี้ยังมีอีกหลายคันหลายรุ่นรุ่นอื่นๆก็มีที่ เอส ไอ เอ อย่าลืมเข้ามาดูกันครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระบะคันต่อไปกันเลยดีกว่าบอกได้เลยว่าเป็นรถที่ลูกค้าถามหาแน่นอนครับ กระบะครับสำหรับกระบะตัวนี้ก็คือ Isuzu Isuzu D-Max เป็นรถที่ลูกค้าถามหาอยู่ตลอดนะฮะเรามี Isuzu D-Max ทุกปีแต่สำหรับคลิปนี้นะครับ Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ เอส ปี ยี่สิบ ครับคันนี้ที่ เอส ไอ เอ เนี่ยเราประมูลว่าจะเป็นรถคอกรถตู้นะฮะเราไม่ได้คิดราคาตรงนั้นเรามีแต่ราคาตัวรถอย่างเดียวรถตัวนี้ลูกค้าซื้อไปลูกค้าสามารถใช้งานสร้างอาชีพได้เลย Isuzu D-Max คันนี้นะครับพิเศษมากราคาเปิดอยู่ที่ สองแสน กับอีก หกพัน บาทเท่านั้นเองลูกค้ายังไงคันต่อไปจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าไปดูครับตามมาเลยป่ะ Toyota Yaris นะฮะลูกค้ารถอเนกประสงค์ ห้า ประตูที่บอกได้เลยว่าสมรรถนะและความนิยมเนี่ยไม่แพ้แบรนด์ไหนๆเลย Yaris ตัวนี้เนี่ยปี สองพันสิบเจ็ด นะครับลูกค้าเป็นตัว E นะราคาเปิดเนี่ยคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจมาก สองแสนหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยจับต้องได้สุดๆนะฮะใครที่สนใจ Yaris ยังมีอีกหลายตัวอย่าลืมมาหากันที่สยามอินเตอร์การประมูลนะครับเดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายกันดีกว่าว่ารถที่ลูกค้าถามหาบ่อยๆคือรถอะไรครับไป มาถึงขั้นสุดท้ายกับคลิปนี้นะครับบอกได้เลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมีคนสอบถามเข้ามาเยอะกว่าในส่วนของรถที่มี sizing ใหญ่กว่านี้ในส่วนของรถ ห้า ประตูซะอีกกับ ซี อาร์ วี คันนี้ครับปี สองพันยี่สิบ นะเราเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองครับจากป้ายแดงเนี่ยประมาณล้านสี่กว่าๆเลยนะ ห้า ปีหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาดู ซี อาร์ วี แบบนี้ที่สยามอินเตอร์ได้รวมถึงรถรุ่นอื่นๆที่ลูกค้าตามหาบอกได้เลยนะครับว่าราคาถูกๆแบบนี้ยังมีอีกเพียบเลยครับลูกค้าบอกได้เลยว่าสยามอินเตอร์เนี่ยมีให้ลูกค้าแน่นอนขอแค่ลูกค้าเข้ามาดูรถที่เราเท่านั้นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับลูกค้ากับรถที่ลูกค้าถามหามากที่สุดนะเท่าที่ผมเห็นในส่วนของคลิป หรือว่าจะเป็นไลฟ์สดต่างๆของสยามอินเตอร์การประมูลนะครับบอกได้เลยว่ารถที่ลูกค้าถามหาไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่สยามอินเตอร์การประมูลมีรวมถึงรถที่ผมหามาวันนี้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของรถที่ลูกค้าถามหาเช่นกันเอาจริงๆนะครับมันมีรถอยู่ทุกรุ่นนะฮะที่เราเห็นกันทั่วไปในท้องถนนนะครับสำหรับคลิปหน้านั้นในส่วนของช่วงรถน่าสนใจผมจะพาลูกค้าไปดูรถที่ลูกค้าไม่ได้ถามหาไอ้ที่ลูกค้าไม่ได้ถามหาอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะไม่ได้รับความนิยมเท่ากับแบรนด์หลักหรืออาจจะเป็นรถที่ลูกค้าคิดว่าเราไม่น่าจะมีแต่เรามีเราก็จะพาลูกค้าไปเห็นนะว่ารถที่ลูกค้าไม่ได้ถามหามีรถที่น่าสนใจอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับลูกค้าแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับลูกค้าวันนี้ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ